อายเลย
เดี๋ยวก็จะเรียกตาสว่าง
ตาสว่างได้พี่ยากับพูดภาษาสุพรรณนี้
ตาสว่าง
ภาษาสุพรรณกับภาษาใต้ขายกันนะ
อ่า
แต่ภาษาใต้มันจะไหวกว่า
ภาษาใต้ก็บอกว่าตาว่างตาว่าง
ได้เห็นไหมมันควบคำ
ตาว่าง
ภาษาไทยบอกไอ้ภาษาสุพรรณบอกว่า
เอามาเดี๋ยวส้มมาน้ำส้มกินน้ำกินน้ำส้มก่อน
สักว่าง น้ำส้มข้างข้างอะไร N K N
เจ เอ็น เจ เอ็น
น้ำส้ม K N
เมื่อวานนี้ร้านน้ำส้มบริจาคห้าพันบาท
ชื่นใจมากน้ำส้ม เค เอ็น โอ้โหอร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหมเอามาแล้ว
โอ้ เกี๊ยว
แม่ค้าร้อยอาชีพ
เกี๊ยวทอด
แม่ค้าร้อยอาชีพ
น้องสู้มาก
ตั้งแต่มาอยู่โรงงานผ่านมากี่อาชีพแล้ว
น้องสู้มากๆเลย
นะ จำไม่ได้แล้ว เอามาชิมดูนิดจะหมด
จะบอกว่าจะบอกกินเป็นอาหารเช้าเลยนะพี่ใหญ่
ตั้งวงก่อน
กิน
เฮ้ยตั้งวงก่อนตั้งวงก่อน
กินมาสามวันแล้วเนี่ย
โอ้ยอร่อยนะ
อะไรน้ำส้ม
น้ำส้ม
เออน้ำส้มอร่อยเอาต่อด้วยเกี๊ยวทอด
น้ำส้มอร่อย
อร่อยน้ำส้มก็อร่อย
อร่อยมากเลยน้ำส้มอร่อย
อันนี้อร่อยไหมคะ
อันนี้เขาเรียกอะไร
เกี๊ยวทอดเกี๊ยวซ่า
อันนี้เกี๊ยวอันนี้ทอดน้ำอันนี้ทอดน้ำมัน
ข้าวแล้วไปท้อง
เอานะพี่ใหญ่
ไหน